To มาลองใช้ Google Bard AI คู่แข่งตัวฉกาจของ open AI chatgpt กันเถอะ เป็นไงไปดูกันเลย ที่ความสำเร็จของ chatgpt นะครับ ระบบ AI ของ open AI นะครับ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ที่ Microsoft หนุนหลังนะครับ ณ วันนี้เนี่ยแน่นอนครับ Google ที่ถือเป็นยักษ์ใหญ่ของ Search Engine เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเปิดตัว Google Bard ขึ้นมานะครับ แต่ Google Bard เนี่ยอาจจะเร่งเปิดตัวไปหน่อยนะครับ ช่วงแรกมีการแป๊กนะครับ ณ ปัจจุบัน Google Bard สามารถทดลองใช้ในประเทศไทยได้แล้วนะครับ อยากรู้ว่าทำไงไปดูกันเลยครับ ก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ bard.google.com นะครับ สิ่งต่อมาก็คือเราจะต้องล็อกอินบัญชี Gmail ของเราไว้นะครับ หลังจากที่นั้นเสร็จนะครับ จะเห็นคำว่า Join with List นะครับ ก็จิ้มไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยอมรับทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเช็คเมลนะครับว่าเราจะได้ใช้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งแป๊บเดียวครับ 3 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะได้รับเมลจาก Google Bard ส่งมานะครับ ว่าตอนนี้เมลของผมเนี่ยสามารถทดลองใช้ Google Bard ได้แล้วนะครับ เราก็แค่กด take it for a นะครับได้เลยเลยคือ Google Bard เนี่ยยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ก็ผมจะถามเป็นคำถามง่ายๆ เช่น นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศไทยคือใคร สังเกตนะครับ Google Bard เนี่ยจะใช้เวลาในการแบบ มันจะไม่เหมือน ChatGPT ที่จะทำงานออกมาทันทีเป็นคำๆแต่นี้มันจะแบบประมวลผลแป๊บหนึ่งประมาณ 4-5 วิ แล้วมันจะออกมาทั้งหมดทีเดียวนะครับ ซึ่งคำตอบก็ถือว่าถูกนะ Current Prime Minister of Thailand ก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเองนะครับทำงานมาตั้งแต่ 2014 เนาะจนถึงตอนนี้นะครับ เป็นคนที่ 29 นะครับปฏิวัติจากคุณยิ่งลักษณ์นะครับ ถามแบบคำถามกวนๆต่ออีกสักข้อนะครับว่าแล้วถ้าเป็น next prime minister จะเป็นใครนะครับ ไม่รู้ว่า Google Bard จะตอบได้ไหม พอผลออกมานะครับ ก็ Google Bard ก็ถือว่าออกแนวไม่มั่วนะครับ ก็คือบอกว่าก็มันต้องมีผลการทำนายเนาะวันที่ 14 พฤษภาเป็นผลการเลือกตั้ง ก็ถือว่าค่อนข้างจะถูกเนาะแบบว่าบอกว่ามีใครเป็นคู่แข่งบ้างเนาะเช่นแพทองธารชินวัตรนะลูกสาวนะครับ แล้วก็คุณพิธานะครับพรรคก้าวไกลคือแบบค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ พร้อมในส่วนของงานวิจัยบ้างผมถามว่าช่วยคิดหัวข้อวิจัย online marketing ให้หน่อย จะดูว่าจะได้ขนาดไหนนะครับจะคิดหัวข้อต่างๆให้เนาะผลกระทบการใช้ปัญญาประดิษฐ์ใน online marketing นะครับหัวข้อนี้น่าสนใจเลย ผมก็จะให้เขียนเป็น full proposal ในหัวข้อผลกระทบของการใช้ AI ใน online marketing ดูนะครับว่า ตัว Bard เนี่ยจะทำออกมาได้ถูกต้องขนาดไหน นานเลยนะนี้ โอเคครับ ก็มีผลคร่าวๆเป็น introduction เนาะ digital review ต่างๆนะครับ แล้วก็ methodology คร่าวๆนะครับ เป็น survey online marketing นะ โอเค แล้วก็มีไทม์ไลน์ต่างๆ งบประมาณด้วยนะครับใช้ประมาณ10,000เหรียญ300,000 <laughs> แพงมาก อ่ะก็อันนี้คือที่สำคัญก็ ช่วงนี้ก็ยังทดลองกันอยู่นะครับ ทดลองฟรีด้วยนะครับ โอเค ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับไงฝากกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ